สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องนักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official ครับ มาแล้วครับคือนี่คือบรรยากาศหลังฝนตกครับ หลังฝนตกช่วงประมาณ สี่โมงกว่าๆครับ หลังจากฝนตกที่ว่าหนักพอควรครับ ตกแห้ง หลังจากฝนตกแล้วทีมงานคนไวเพิ่นก็มาทำงานเหมือนเดิมครับทำงาน ลงเวทีเหมือนเดิม นี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศ มื้อนี้ทีมงานเราทำการแสดงอยู่ ข้างธกสอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีครับ มาได้ครับพี่น้องทำการแสดงปกติครับทีมงานยัง ทีมงานตั้งเวทีปกติครับ นี่ หลัง หลังจากฝนฝนเซาแล้วก็ทำงานปกตินี่ครับที่ นี่ทีมงานเพิ่นครับ สู้ๆไอ้ <laughs> ทำงานโอ้ยมึงทางกระแชครับพื้นกระแชพื้นแชดอก
แกก็บ่ปานใดแค่ก็หมู่บ้านนี่อยู่
อ๋อใครกองบ้านอยู่
มันบ่เละมันบ่เละวันเละเลยล่ะวัน
บ่เลยบ่เลย
เฮ้ยคนมาทันยางคือมัน
<laughs>
บ่มันก็ยังไข่ดิ
มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ครับมื้อนี้ ทำการแสดงปกติครับ เนี่ย แล้วว่าใครก็หมู่บ้านอยู่ ใครก็หมู่บ้านอยู่
อยู่รถ
เนี่ย
อยู่รถเฮาอยู่รถเฮา
นี่ครับ ทีมงานก็ติดตั้งอุปกรณ์ครับ เพราะว่า มาถึงยามเช้าก็เห็นท้องฟ้าแดดแห้งๆก็นึกว่าฝนสิบ่ตกครับ ที่แรกก็ดีใจ ว่าฝนสิบ่ตก เพราะว่า ผมก็อ่านคอมเมนต์คลิปคลิปที่แล้ว มี แฟนคลับ เอฟ ซี ถามมาหลายว่าอาจารย์เปียก ไข้ไปอาจารย์เปียกคือบ่มา อาจารย์เปียกก็ตอนนี้ก็ยังขายังบวมอยู่ครับ ก็ถือว่าทำงานได้อยู่แต่ทำงานบ่ได้เต็มที่ครับเราก็ อาจสิรักษาให้ให้หายปกติพุ่นล่ะครับจั่งค่อยสิมา อาจารย์เปียกก็สิพักฟื้นก่อนครับ พักฟื้นก่อนโอ้มีน้ำอยู่ พักฟื้นพักหยังพุ่นล่ะครับให้ให้ร่างกายหายปกติ ทีมงานกับพ้อฝนซุมื้อครับช่วงนี้ พ้อฝนซุมื้อ
มันไปหยัง มันหักเกินมันตัวเชื่อม
แต่ว่าเรื่องฝนนี่ คู่กับสาวน้อยครับตอนนี้ <laughs> พ้อแต่ฝน
สองโตบ่
เพราะว่าแหละครับมันก็หน้าฝนตามธรรมชาติ นี่นะครับมาเบิ่งการทำงาน โอ้ ไอ้โรเบิร์ต <laughs> จืนครับจืน
ยื่นครับยื่น
แกะโอ้คุณ น้ำก็ไหลได้ครับเรียกว่า เอาปลามาปล่อยได้เลยเนี่ย เลี้ยงปลาได้เลย เออสวยๆโอ้ย
ตัวชีวิตครับ
เอาปลามาเลี้ยงเลยเล่น เลี้ยงปลาได้เลย ตั้งตั้งตั้งฟิวหนาครับบรรยากาศ โอ้มีน้ำไม่ยัง เมื่อแรงผู้ใดสิมากก็เอาโฮมมานำเด้อครับเพื่อไว้ <laughs> เอาโฮมมานำพี่น้อง ถ้าฝนตกก็เอ้ยกางโฮมไว้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครัวครับ บรรยากาศ ครัวโอ้น่ะ ย่างยากครับ <laughs> ใครอยู่มันบ่รวมเนาะครับเนาะ ใครมันบ่รวม ยังพอใครอยู่ครับดินมันยังแก่นอยู่ แสดงว่าฝนตกหลายมันเลยแก่น <laughs> เดียวกันยังมีหญ้าอยู่ครับ ทางครัวได้หยังกินเนาะครับเฮ็ดหยังเนาะ
ลาบจ้า
โอ้
ลาบไก
ลาบ่ไก่ครับมื้อนี้โอ้ ดูแม่นุ่ย
อีกหน่อย
ลาบไก่ นี่ครับ ลาบไก่ลาบไก่พี่โอ้มีผักมีหยังพร้อม นี่นะครับอาหารของทีมงาน บรรยากาศ คิดว่าน่าสิบ่ตกหรอกครับคิดว่า แต่ก็ คือว่าครับคันผู้ใดมาก็เอาร่มมานำ เอาร่มมาเตรียมพร้อมนำ เพื่อ นี่ครับ น้ำน้ำหลายครับตกตกแห้งอยู่พอควรครับฝนตก โอ้ยการใช้มันก็จอบ ทำงานคือกันครับ เอากระทายคือกันนั่น โอ้ <laughs> บรรยากาศครับ อ๋อ
แห้งไหมเนี่ยมันจะแห้งไหม
เอา นี่ครับ
เอาเอาแนว เอาแนวมาตรงปลาอะไร
<laughs>
แม้แต่ยืมน้ำแข็งก็ยังไม่เอามาคืนเลย
ไม่ เอา
แข็งยังไม่คืนเลยนะ
ที่ยิงงก <laughs> มาเตรียมมา โอ้ดินดินดิน ที่ว่า เป็นอุปสรรคครับอุปสรรค
สองหลัง บีดมาเดียวระบอกแห้ง ต้องเอาเล็กสอบตัว
นี่แหละครับพี่น้อง แต่ละมื้อ มันพอบางกาไปอาบน้ำมาแล้วจะได้กับขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชม มื้อนี้ผมก็สิอัพคลิปไปรัวๆครับพยายามอัพคลิปคันพี่น้องเบิ่งผมก็สิอัพไปเรื่อยๆพยายามอัพ
ผมถามนี่นี่
อะไรพ่อมันตามยัง
อัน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 เต้นนี่ไหมเขาจะซื้อกันใส่ใส่นะ
นี่จักแล้ว
ผมพับมีแต่สองคูณสอง
นี่เด้ ลองลองตาม ตามเรื่องเต้นครับฝน เพิ่นกำลังไปหาซื้อเต็นท์มาให้นักดนตรีครับเพราะว่าเต็นท์มันบ่พอ บ่พอกันครับ เพราะว่าเต็นท์อันเก่ามันก็พออยู่ที่แรกครับแต่มันเกิดการเสียหายลมมามันก็พังไป คือจั่งอั่นมี คุณคน เอฟ ซี บอกอยู่ครับว่าเต็นท์มันบ่แข็งแรง ก็แม่นครับมันบ่แข็งแรง เต็นท์ โอ้บังครับ ไปยากมายากอยู่ครับไปยากมายาก นี่อะทีมงาน ก็ตั้งของ เตรียมอุป เตรียมอุปกรณ์ทำการแสดงครับ นี่ ย่างเบิ่งย่างเลาะอยู่นี่แหละครับจักสิถ่ายอิหยัง ก็ถ่ายให้เบิ่งการทำงานของเพิ่นนี่แหละครับ ก็สิผมก็สิฝึกถ่ายไปนำ ฝึกถ่ายฝึกพูดคุย ฝึกพูดคุยไปนำ ฝึกเว้ามีอนาคตก็สิซื้อพวกไมค์พวกหยังมาติดให้มันเสียงแรงกว่าเก่า อาจสิปรับพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เงินเดือนนี่ก็ทันยังทันได้ทันได้เข้าครับก็รอ รอเงิน YouTube มา สิได้ปันทีมงานเรา ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามทุกการรับชม จะได้ก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับคอมเมนต์พูดคุยกัน ถือว่าเป็น ครอบครัวเดียวกันครับกับครอบครัวสาวน้อยครอบครัวฝากพี่น้องเข้าไป บ้านฮักอาจารย์นักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอยู่ Facebook กดเข้ากลุ่มได้ครับสิมีพี่แอนมายุรีเป็นแอดมินท่ารอรับพี่น้องอยู่ครับ กดเข้ามาก็ได้ครับผมเข้ามาเป็นสมาชิกมาเบิ่งความเคลื่อนไหว ของนักดนตรีเราครับ มื้อมื้ออื่นทีมงานก็สิไปทำการแสดงอยู่ อั่นวังสามหมอครับอุดรธานีทางพู้นก็บ่ได้ไปโดนแล้ว ทางวังสามหมอ นี่ มื้อแลงก็อาจารย์สุทินก็สิมาอยู่ครับสุทินก็สิมา มาช่วยอาจารย์แม็กกี้เพราะว่าเลา เลาลาครับอาจารย์สุทิน นี่ การทำงานของเพิ่น น่าสิแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแล้ว ผมผมก็สิเคียงเพิ่นเด้ ย่างไปก่อน นี่ครับคือรอบนอกครับรอบนอกบรรยากาศรอบนอก บรรยากาศรอบนอกของ ผู้ชมที่สิมามาเบิ่งในงานมื้อนี้ครับ บรรยากาศ ผมถ่ายคลิปไปเมื่อกี้สองคลิปโอ้ที่ว่าพี่น้องยังว่าให้การรับชมให้การติดตามดีอยู่ ผมก็สิมาอัปคลิปไปเรื่อยๆครับ ว่ายังไคเพราะว่ามื้อนี้ก็สัญญาณเน็ตก็ถือว่าดีอยู่ครับมื้อนี้สัญญาณเน็ตอยู่ในเมือง สัญญาณเน็ตก็ดี มันอยู่ติดถนนใหญ่ครับพี่น้องติดถนนใหญ่เลยถนน อัน อุดรกับกับขอนแก่นเลยครับถนนเขาเอิ้นถนนมิตรภาพบ่ถนนอิหยัง ถนนอุดรขอนแก่น นี่ครับพี่น้องมาเลยครับพี่น้อง เดินทางมันเข้ามาสะดวกครับทางเข้ามาสะดวก มันสิพ้อธกสอยู่นี่ก็เลี้ยวมานี่ครับ ฮอดงานเลยครับบ่ได้ไปหาทางยากครับบ่ได้หายากหางานยากครับ นะ ร้านค้าก็เริ่มตั้งแล้วครับพี่น้อง ร้านค้าร้านขาย แม่ค้าแม่ขาย มันก็ตั้งของแล้ว เอาครับผมขอบคุณพี่น้องทุกการรับชมทุกการติดตามครับคลิปนี้ก็สิขอเอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณครับ